สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะวันนี้คุณครูแก้วนะคะ จะมาสอนเรื่องคำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยากค่ะ นี่นะคะ รู้ได้อย่างไรว่าคำไหนคือคำเป็น นะคะ ดูกันนะ คำเป็นนะคะ วิธีการจำก็คือคนเป็นมีอายุยืนยาวค่ะอะไรยาวนะคะ ยืนยาวก็คือผสมด้วยสระเสียงยาวนั่นเองค่ะ เช่น สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระอัว สระเอีย สระเอือ สระเออค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นคำลงท้ายด้วยนะคะ ด้วยมาตราตัวสะกด แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิล แม่กงนะคะ ให้จำง่ายๆว่านมยวงค่ะ นี่นะ แล้วก็ถ้าเห็นสระต่อไปนี้นะคะ ให้ตอบได้เลยว่าเป็นคำเป็นแน่นอน ลงท้ายด้วยสระอำไอไอเอาค่ะ นี่ไม่ยากเลยนะ โอเค ตัวอย่างคำเป็นนะคะ นี่ วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยก่อน ถ้าเกิดว่าหนูยังจำไม่ได้ หนูต้องจำอันนี้ให้ได้ก่อน นี่นะคะ คำเป็นเนี่ยจะต้องจำว่ามันจะต้องมีสระเสียงยาว แล้วก็ลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกด อะไรเอ่ย นมยวงนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นอำไอไอเอาปุ๊บ ให้ตอบได้เลยว่าเป็นคำเป็นแน่นอน มาดูตัวอย่างกันนะ ข้อที่ 1 วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยก่อน นี่คือคุณครูแก้วทำสีแดงนะคะ นี่เพื่อให้นักเรียนเนี่ย จำได้ง่ายๆ และรู้เทคนิคการจำนะคะ เห็นไหมนักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูแก้วเนี่ยจะลงท้ายด้วย สีแดงทุกแทบจะทุกคำเลย เห็นไหมคะ เป็นคำลงท้าย ให้ดูที่คำลงท้ายนะคะ อย่างคำว่าวัน เห็นไหม วันลงท้ายด้วยนอหนู ก็นี่ไง นมยวง เห็นไหม นี่ไงนอหนูเราเจอแล้ว ต้องดูคำลงท้ายนะคะ ต่อไปคำว่าสงกรานต์ สง งองูก็อยู่ใน นมยวงเหมือนกันนะคะ ส่วนคำว่ากราน บอกคุณครูบอกแล้วว่าตอเต่าการันเราไม่นับนะคะ ให้มาดูคำว่ากรานค่ะ กราน เห็นไหม กราน กรออา อาสระอาก็เป็นสระเสียง ยาวนะคะ กราน นอหนู ก็อยู่ในนมยวง เห็นไหมก็เลยเป็นคำเป็น นักเรียนเริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ มาดูต่อนะ คำว่าเป็น ก็สระ ลงท้ายด้วยอะไรคะนอหนูก็อยู่ในนมยวง นะคะวันอันนี้เหมือนเดิมวันขึ้น นี่ก็อยู่ในนมยวง นะคะ คำว่าปีปีลงท้ายด้วยสระอีปออีสระอีเป็นสระเสียงยาวนี่ไงอยู่ตรงนี้นะคะ คำว่าใหม่นี่ไงเราเจอแล้วว่ามีอะไร สระอายไม้ม้วนนี่ไงอัมไอไอเอา เห็นไหมคะเริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าของ ขออนี่ไงมีสระอสระอเป็นสระเสียงยาวของก็อยู่ในนมยวง ไทย ไทยกับคำว่าในเห็นไหมคะสระไอสระไอนี่ไงเราเจอคำตอบแล้ว นะคะคำว่าสมัย สมัย นี่ไงสมอะยอสมัยใช่ไหมคะก็อยู่ในนมยวงก่อนก่อนกอ นกรเห็นไหมคะสระอสระเสียงยาว ส่วนนอหนูก็อยู่ในนมยวง นี่ค่ะยากไหมคะไม่ยากเลยนะถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยจำเทคนิคการจำได้นะคะว่าคำเป็นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างครูแก้วเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะต้องหาคำตอบได้แน่นอนค่ะ มาดูข้อ2นะ ดวงดาวส่องแสงแพรวพราว อันนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้านักเรียนไปดูดีๆเนี่ยคำพวกนี้เนี่ยจะเป็นคำเป็นหมดเลยนะคะ นี่เหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นราคาแพง ถูกไหมของเล่นถูกๆเราก็สามารถจะสนุกกับมันได้นะคะเนี่ยตัวอย่างที่คุณครูแก้วยกมาให้นะคะเป็นคำเป็นหมดเลยนะคะถ้าเกิดว่าพวกเราจำได้ว่าคำเป็นเนี่ยจะต้องมีสระเสียงยาวมีนมยวงมีอัมไอไอเอานะคะครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องหาคำตอบได้แน่ๆค่ะ ต่อไปนะ รู้ได้อย่างไรว่าคำไหนคือคำตายมาสู่หมวดของคำตายแล้วนะคะโหชื่อดูน่ากลัวมากเลย นะ มาดูผู้ชายคนนี้ เอ้ย โดนรถชน ตายนะคะคำตายนะคะให้เอาวิธีการจำก็คือกบฏมันต้องตายมันเกี่ยวอะไรกับกบฏนะเอามาดู คำตายนะคะจะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้นเช่นสระอะ สระอิสระอึสระอุสระเอะสระแอะสระโอสระอสระอัวสระเอียสระเอือสระเออโอย <laughs> ออกเสียงยากมากนะคะมาดูวิธีการจำอีก แล้วก็จะต้องลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกดเลยคะ แม่กบแม่กบ แม่กดหรือให้จำว่ากบฏ กบฏนะคะ กบฏมันต้องตายกบฏมันต้องตายนะคะคนที่เป็นกบฏนะกบฏนี่ไงกะ ก็คือแม่กบ นะคะ บทบอใบไม้ก็คือแม่กบแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นดอ ดอประตัก ตอประตักก็คือ ลงท้ายด้วยแม่ ลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองค่ะ นะอันนี้มีแค่การจำแค่2อย่าง นะอันนี้จะสั้นกว่าคำเป็นนะ อันนี้ตัวอย่างคำเป็น นี่ โอ้จำไม่ได้เลยครูแก้วค่ะขอตัวช่วยหน่อยSMS มาแล้วนะคะ ให้จำว่าคำตายเนี่ยสระเสียงสั้นแล้วก็ มีอะไรอีก กบฏ นะมาดูข้อตัวอย่างข้อหนึ่งกันนะคะโปรดเถิดมนุษย์หยุดทำลายโลกกันเสียทีมาดูตรงสีแดงๆนะคะโปรด โปรด ลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกดแม่อะไร เราเด็กก็คือแม่กดนี่ไง เห็นไหมอยู่ในกบฏ นะคะเถิดก็ดอเด็กอีกแล้ว แม่กดเหมือนกันมนุษย์ เห็นเป็นสศาลาก็จริงแต่ว่า มนุษย์เวลาเราถอดรหัสออกมาเราถอดคำออกมาเนี่ย คำว่ามนุษย์นะคะก็อยู่ในแม่ กด นี่ไงอยู่ในกบฏนะคะหยุด เหมือนกันแม่กด ทำลายอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นคำเป็นนะคะมาดูคำว่าโลกโลกนี่ไงกอไก่เห็นไหมคะโลกรอโอกอโลกลงท้ายด้วยกอไก่อยู่ในกบฏนะคะคำว่ากันเสียทีอันนี้เป็นคำเป็น นะ ไม่ยากใช่ไหมคะมาดูข้อ2นะนุชเก็บดอกกุหลาบไปปักแจกัน นะคะนุช เห็นเป็นชอช้างแต่ว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กดนะคะเก็บ นี่ไงเก็บใบไม้อยู่นี่แม่กบนะคะ ดอก กุ ดอกเดี๋ยวก่อนดอกก็คือแม่กบ กุเห็นไหม สระเสียงสั้นมาแล้วนี่ไงอยู่ในอันนี้สระเสียงสั้นนะคะกออุกุลงท้ายด้วยสระอุนะ หลาบหอรออาบอหลาบหลาบใบไม้อยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ในกบฏนะคะไป อันนี้เป็นคำเป็น M I I L อันนี้คำเป็นอันนี้ไม่ใช่คำตายนะคะคำว่าปักปออะกอปักเห็นไหมกอไก่ก็อยู่ในกบฏ คำว่าแจกันไม่ใช่คำตายเป็นคำเป็นนะคะจอแอแจนี่เสียงยาวนะส่วนคำว่ากันก็ลงท้ายด้วยนอหนูอยู่ในนมยวงก็เป็นคำเป็นนะคะนักเรียน เห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าคำตายเนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยกว่าคำเป็นนะคะ แล้วก็วิธีการจำก็จะน้อยกว่าด้วยนะคะ
Oh no!
นะคะแล้วเช่นเคยค่ะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะเล่มไก่นะคะหน้า 29 30 แล้วก็ 33 ค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆมาเล่นกันนะคะ ว่าคำไหนคือคำเป็นและคำไหนคือคำตายค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยจำได้ว่าคำเป็นจะต้องมีอะไรคะ มีสระ ที่เป็นสระเสียงยาว มีตัวสะกดนมยวง แล้วก็มีอัมไอไอเอา นักเรียนก็จะจำได้ว่าคำนั้นคือคำเป็น ส่วนคำตายก็คือ จะต้องมีสระเสียงสั้น แล้วก็มีมาตราตัวสะกดกบฏอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าจำตรงนี้ได้เนี่ยรับรองว่าตอบได้แน่ๆค่ะ หลัง คำเป็น เงาะ คำตาย ขนม คำเป็น เฝ้า คำเป็น คล้ำ คำเป็น กระทะ คำตาย ไกล คำเป็น ถั่ว คำเป็น เรียน คำเป็น ยาก คำตาย ปะทุ คำตาย ย้อย คำเป็น สุดท้าย หลบ คำตาย นะคะคุณครูแก้วตอบถูกหมดเลย เย้ <laughs> นะคะ เด็กๆ ก็หวังว่าจะ นำความรู้นะคะที่ได้จากคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการเรียนนะคะ เด็กๆ แล้วก็อยากให้เด็กๆเนี่ยตอบถูกทุกๆข้อเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ